สวัสดีครับ มาพบกับช่องบ่าวเพชรสาวมล หลังจากสาวลาวบริสานกินตำข้าวปุ้นเสร็จ บ่าวเพชรก็จะมากินตำมะม่วงต่อนะพี่น้องนะ นึกอยากกินตำมะม่วง ตำบักม่วงแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องครับ แม่ ฝานถึงไหนแล้ว
มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ มันยุติธรรมกันดีหรือไร
ตำบักม่วงได้อพี่น้องมาที่นี่ ข้อยคิดอยาก ข้อยซื้อมา ข้อยได้น้ำมันต์ซื้อมาว่า เอาซื้อบักม่วงไปตำอ้ายกินแหน่ คิดอยากกินตำบักม่วงอะเนาะ เอามาตั้งพี่แม่ให้พี่น้องเห็นนำเนี่ย เออ
ตำบักหุ่งเหิม เออ บ่แม่น
บักม่วง
ตำบักม่วงเหิม ใส่มะม่วงเหิมเลยจ้ะพี่น้อง มะม่วงเหิม บ่มีหมากเล่นหมากนาวเด้อ ตำมะม่วง กับน้ำปลาเด้อ กับปลาแดกเด้อ น้ำตาลเด้อ
เสียงรถเขาเจ้ามาแต่ไฮ่แต่นา บ้า คือแท้ ใส่บักนาวบ่นี่
เดี๋ยว
เว้าหยอกก่อน
ใส่บักนาวพอดีละกินไม่ได้เลยเนี่ย
ข้อยจะทำได้แตกแล้วพี่น้อง เป็นแนวใด แป้งนัวใส่ยัง
ใส่แล้ว แซ่บ แซ่บอยู่
มาพี่น้องมา
เอากินมัน ตำบักม่วง
น้ำหยังเนาะพี่น้อง มาพี่น้องมา กินบักม่วง บักม่วงมันก็บ่ได้ส้มปานใดดอก พอดีกิน กินไหมแม่
บ่แล้ว บ่แม่นท้องเหล็กท้องหินนี่ จะมากินตำมันนั่นมาต่อตำมันนี่ สุขภาพเด้อจ้า
ครับ ไปกินบ่เป็นน้องแดงน้อยเจ้า ทำมาแรงมาก ไปเรียนพาหลานเล่นอยู่เฮียน กินตำบักม่วงเลย บักฮุ่ง บักแตงเลย มากินตำบักม่วงบ้าง แซ่บ หอมปลาแดก
เบิ่งหวยฮานอยมันออกหยัง ออก 00 ออก 95 เลขแมงกะเบื้อ เออ ออก 59 แม่น 95 มันวิ่งอยู่ เบิ่งมันสิออกบ่เลขตัวมันเว้า
มันวิ่งกัน มันสิออก มันหยุดกึกเลยสิ
แม่น ออกเลขขี้เข็บ โอ้ รอบ 5 โมง 6 โมง 1 ทุ่ม ข้อยสิซื้อรอบ 1 ทุ่ม รอบ 6 โมง
อ๋อ เจ็บท้องแท้ข่อยมาแล้ว เว้าหนึ่งให้ฟังพี่น้อง นั่ง สาวมนต์ลาวบัดเอาน้ำมัน แก้วน้ำมันชาลาวไว้ทางข้างกล้องเนาะ มันบัดล่มเติงบุ ข่อยบ่เห็น มันบัดล่มคว่ำเติงบุ มันไหลลงมาใส่สาดไว้ มันห้องอยู่ใต้สาดมัน ตั้งกล้องอย่างดี เขามานั่งเย็นวาบแล้วสะเดือดดงเลยข่อย ได้ตั้งกล้องใหม่บัดนี้พี่น้อง ของมัน นี่ มันขวมไหม เปียกหมดอะดา ข่อยจะได้ไปอาบน้ำ ครับ วันนี้ลีดังไฟแล้วมัน
หนึ่งเขาแล้วครับ
ครับ
เลขฮานอยมื้อนี้เด้อ ซื้อเด้อพี่น้อง 2161 รอบใดก็ซื้อโลด รอบ 6 โมง รอบ 1 ทุ่มซื้อโลด 5 โมงก็ได้ อันนี้รอบ 4 โมงนี่ ตัวนี้รอบแรกเลย
เอามันออกจากเทื่อเลขอะเนี่ย
สี่
มื้อนึงเนี่ย เอาเลขอะไรจะออกวันละสี่ครั้ง
เลขหวยเวียดเด้ หวยเวียด ฮานอย
อาสมมุติว่าซื้อบาทหนึ่งได้เงินเท่าไหร่
บาทละ 90
บาทหนึ่งได้ 90 บาท ซื้อ 1,000 ก็ได้ 900
แม่น
บ่แม่นแมวละ เว้าผิด
บาทละ 90
ซื้อ 1,000 ก็ได้ 9,000
ซื้อ 1,000 มันสิไปได้ 9,000 90,000
แล้ว 90,000 เนาะ
เลขสองโต อันนี้ทางลาวเด้อ ทางไทยบ่ฮู้ ทางลาวเขาจ่ายแบบนี้
ซื้อ 90 บาทได้ 90,000
เอ้ย ออก 83 บ่ แม่นบ่ นี่ตัวนี้
พาแม่นซื้อ 90 บาท
ออก 83 ท่านผู้ชม
ข้อยก็ขี้ปึกเลขแล้วไปลองคูณให้ข้อยเนี่ย ใส่เครื่องคิดเลขคูณ บาทหนึ่งได้ 90 บาท ถ้าซื้อ 1,000 มันก็ได้ 9,000 บ่แม่นบ่ หรือว่า 90,000 เออ 90,000 เนาะ
1,000 ก็ 90,000
เออ 90,000
9,000 ก็ 100
เออ แม่น
สิไปไล่ยากหยังไล่เลข
ปริญญาแตก ข้อยก็ยังไล่เบิ่งอยู่พี่น้อง ข้อยก็ลงๆ ลืมแล้ว เอาขี้ปึกก็ขี้ปึกพี่น้องเอ้ย แต่คนมื้อนี้มีเครื่องคิดเลขอยู่ดอก ยังบ่ยังก็ใส่เครื่องคิดเลขโลด
583 83 034383 ออกเลขห่าน เบิดแล้วบัดนี้ เหลือนี่ เหลือ 5 โมง 5 โมง 15 กับ 5 โมงครึ่ง
มันมีเครื่องคิดเลขง่ายดอกคนเฮา คิดหยังบ่ออก คิดหยังบ่ออก เครื่องคิดเลขง่ายดี สะดวก แม่นยำอีก
100 9,000 10 บาทก็ 900
มีปลาแดกตอนเนาะ ปลาแดกตอนสี่ที่ครับ
ถ้าเลขสามโตบาทละ 1,000 บาท บาทละ 1,000 เลขสามโต 1,000 ก็ 100,000
100
บาทละ 1,000
100 อะไร 10,000 บอก
ใช่ ถูกต้อง
10 บาทก็ 1,000
แม่นบ่วะ พันหนึ่ง
โอ้ มัน
แสน บ่แม่นเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่
บาทหนึ่งได้เท่าไหร่ก็ บาทหนึ่งได้ 1,000 บาทเลย บาทหนึ่ง 1,000 บาท
บาทละ 1,000 บาทละ 1,000 เลข
บาทละ 1,000 10 บาทก็หมื่น 100 บาทก็แสน
เออ
1,000 บาทก็ล้าน
ล้าน ล้านบาท ถูกต้อง กูอยากซื้อเด้เนาะ กูอยากฮู้เด้เนาะ สามตัวนี่เนาะ กูย่านแม่เลขแล่นหนีอยู่ บ่มีจ่ายกูนี่
แซ่บแฮง โอเคนะแม่เนาะ บ่ไหวแล้ว ไม่ต้อง
สบายดี
วางใช่ละ นี่ครับ